ขาดไม่ได้
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชีกกอกนะคะ อืม
ผัดถั่วใส่พริกแกงแล้ว
อ๋อผัดถั่วใส่พริกแกง
อืม เอออันนี้ก็ ใบมะกรูด
โอ้ พี่น้อง
นะคะเราถ้าจะเอาให้สุกก่อนแล้วก็ใส่ถั่ว ผัดคุกคิกคุกคิกคุกคิกแล้วก็กินได้เลย
อ๋อค่ะไปเราไปดูด้านหน้าทำอะไรกันนะคะเขาเตรียมงานอะไรกัน
อืม
มาดูด้านหน้านะคะ เตรียมนะคะ ด้านหน้าเตรียมกางเต็นท์เอาเอาเอาเจ้าเบเจ้าเบต้องวิ่ง แปะแปะแปะไปแล้ว โอ้พี่น้องบ้านสรศรี
นี่ไงย่ามาพอดีเลย มารับมอบหมายจะโดยดี
<laughs> มารับหมายอะไรคะ เขาน่ะลงคลิปแล้วคนละกำลังมา
นี่ลุงอนุวัฒน์ย่ามาแล้ว รับมอบหมายเลย
ทำพาพาข้าวอ่ะพาหนึ่ง
พาสำรับ
พา
พาใบสีไง
ใบสีเอ็ดไม่เป็นแต่ว่าอันเอ็ดผ้า
ว่าไอ้
พาอย่างเดียวพาอย่างเดียวข้าวหวานอย่างเดียว
ขผ้าเขาว
ได้ได้ประกอบพิธี
โอ้ผ้าขาวหวาน
ครับ
พระเข่าเออพระเข่า
ได้จ้ะ
เหล้าด้วย
เอาด้วยเข้าคนเล็ก
อ๋อต้องได้ออก
แล้วเหล้าเดี๋ยวหาเอง
ก็อยู่ว่าอย่าไปหาที่ไหนมันอยู่ตลาด <laughs> ผ้าขาวเนาะผ้าขาว
ครับ
เออ
จ้าจ้าได้
นะครับ ก่อนสี่โมงนะเสร็จเลยเดี๋ยวเอาไข่มาให้ต้ม
ขันน้ำมนต์พร้อม
จ้าจ้า
ไข่ไข่ขันน้ำมนต์
ระยะ
เราไม่ต้องเอาไข่เอาไข่นะครับดีกว่า
จ้า ได้
ไข่
ครับ เอาไข่ประกอบพิธีปกติมันจะมีเป็นเป็นไก่ใช่ไหมเราเอาไข่แทนก็ได้
เอาไข่อย่างเดียว
ใช่ครับ
เออ
เอาไข่อย่างเดียวเนาะไม่ต้มไก่เนาะ
ไก่แล้ว ไข่อย่างเดียว เดี๋ยวไข่
ไม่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 
ไข่ที่นี่ไม่มีเดี๋ยวซื้อมาให้
จ้า
ซื้อไข่มาต้ม
ต้มสี่แผง
แต่แต่บ้านเฮาเราให้ไก่ตูได้
อะไร
เรา
มันไม่มีไก่
ผู้ไทยจะเป็นบ่บ้านเจ้าได้อยู่บ่เราให้ไก่โต
ครับได้อยู่แต่เราเอาไข่แทนก็ได้ทุกวันนี้นะ
บ่ไข่แทนได้เนาะ
เนี่ย
ไม่ได้ลองมันอยู่ที่เรานี่แหละ
ค่ะ
ใช่ครับใช่
ค่ะจะเป็นประเพณีใช่ประเพณีบ้านบ้านผู้ไทยก็จะบอกว่าเราให้ไก่โต
โอ้ดีมันยังไม่ออกจากไข่ เออนี่ของผู้ไทยทั้งนั้นเลยที่นี่
<laughs> อันนี้ก็ผู้ไทยคือเดียว
ผู้ไทย
ก็จะว่าคือเดียวอยู่บ่น่ะนะ
แล้วสิบสิบโมงแล้วพ่อจะเอาโต๊ะมาแทน ม่บ้านเดี๋ยวประดับก่อนโอเคโอเคครับโอเค
จ้า
โอเคครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เย็น
ขอบคุณมาก
โอเคครับเดี๋ยวพาแม่บ้านมาส่ง
ๆเลยค่ะ
แต่งตัวหล่อๆนะ
นี่ก็ก็รอ
หาผู้ใหญ่วัดอีก
อันนี้
นี่
มา
ก็รอแล้ว
ก็รอแล้ว
โอเคครับ
อ๋อค่ะจนพาข้าวหนึ่งพาค่ะ
โอเค
แล้วก็ขันห้า
แมน เทียนขาวเขามีอยู่แล้ว
จ้ะเทียนขาวมี
เทียนขาวเทียนน้ำมนต์ดูด้วย
ค่ะมีค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็
ขันน้ำมนต์
น้ำมนต์เนาะค่ะน้ำมนต์
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาโต๊ะมาตั้งโต๊ะ
จ้ะ ค่ะ
วางใบสีเดี๋ยวให้เขาติดให้
จ้ะ
ให้เขาทำให้เราจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
เดี๋ยวค่ะน้ำมนต์ จ้าไป ไปถ่ายป้าที่บ้านต่อวันนี้คำกับเฮ้ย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 มาเลยมาเลยอ้าวโอ้ย
ก็ใช่เรากินขนมหมดแล้ว
โอ้เก่งจังเลยกินขนมหมดแล้ว
โอ้ยหายแล้วบ่วิ่งขนาดนี้น่ะ
เอาฟองกับรีเลย์
หายแล้ว
โอ้ย FC มินน้อยวิ่ง
มีละฟองตัวที่เขาซ่อมรถเจ้า
ยาชีกินขนมหมดแล้วเอาสวัสดีป้าแอนก่อน
ขนาดนี้แสดงว่าหายแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
ไม่รู้ว่า
อุ๊ยวันนี้เป็นซุปเปอร์แมน
อุ้ย อุ้ย เป็นซูเปอร์แมนวิ่งเต้นแล้ว
อย่าไปวิ่งกลางแดดลูก
ซูเปอร์แมนหายแล้ว
จ๋าวิ่งตรงนี้นี่มินน้อยวิ่งตรงร่มลูก
ตัวนี้
วิ่งตรงร่มลูกออกกำลังกายเออเอาวิ่งตรงร่มแล้ว
เนี่ยเขาอาจจะเชื่อมบักกีลอกเจ้าแล้วก็มีมีเปลี่ยนตัวใหม่ให้ครับ
เออโอ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
คือเขาจะเชื่อมข้างในไว้ให้มันแตกกันแล้ว
โอ้วันนี้ใส่เสื้อซุปเปอร์แมนสวยจัง
แต่ว่าเพิ่นกับ
เอากาวติด
สวยจังเลย
เพิ่นกับบ่ได้เอาแทง
มันเป็นมันมันมันเป็นเพราะมันเสียเพอเลย
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
มันบ่เย็น
เหนื่อยยังนี่ถ้าถ้าอย่างนี้มาทำเหมือนป้าเอ็นนี่
เออ มันเสริม
ขย้อนว่ามันบ่ตัดไฟให้ข่อยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเอ็นจะพาทำ มา
เนี่ย
มา
เกี่ยวกันบ่เกี่ยวแล้วเนาะ
มา มาทางนี้มาทางนี้
เนี่ยรีเลย์ตัวนี้มันจะมีหน้าที่คือ
อยู่ตรงนี้
ถ้ามันเย็นปุ๊บมันจะดีดตัดตับแสดงว่าเราติดต่อไว้เลยแล้ว
โอเคทำนี้ยกมือขึ้น
ก็ตรงเลย
กระโดด ตกกระโดด เดี๋ยวก่อนมาตรงนี้ก่อนแล้วจะพาทำซุปเปอร์แมนน่ะเร็วเร็ว
เอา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 ซูเปอร์แมนบินแล้วทั้งวันวันนี้
เร็วเร็วจะพาทำซุปเปอร์แมนแล้วทำอย่างนี้เร็ว
ซูเปอร์แมน
เร็ว ทำอย่างนี้ทำซุปเปอร์แมนเร็วเร็วอะทำเหมือนป้าแอนทำอย่างนี้ มือมือมือตรง
เอามา
มือตรงซูเปอร์แมน เราจะเตรียมบิน
อันหนึ่ง
หนึ่งสองสามบิ
เออ
น บินอย่างนี้ลูกบินอย่างนี้
ค่ะท่าน FC ถามมาบอกว่าแอดมินน้อย
บิ
หายไวๆนะ
น
หายแล้วจ้า
บิน
ตอนนี้มินน้อยหายแล้ว
บิน อะทั้งหมดแถว
มินน้อยหายแล้ว
ต้องนักเรียนตามระเบียบพัก
เอา
พัก
เอาพักเออเก่งเก่ง
สวัสดีค่ะ
อะสวัสดีค่ะ
คุณครูอะสวัสดีคุณครูแล้ว
แล้วสวัสดีก่อน
แล้วแล้วทำไงทำไงสวัสดีโอ้โหไม่
โอ้
ไม่จบ
หยุดหลายวันลืมแล้ว
โอ้ ลืมแล้ว FC
หยุดหลายวันลืมแล้ว
หยุดหลายวันลืมเลย ไปแล้วพี่น้อง
หยุดหลายวันนางลืมแล้ว สวัสดีพรุ่งนี้ก็ไปแล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมคะ
อุ้ย
อุ้ยอย่าพูดแบบนั้นลูกต้องไป
อุ้ย
หน้าที่หนูก็ต้องเรียนพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมคะ
ดูไว้ด้วยแอดมินน้อย
อ่าเปิดให้ชี้หน่อย
โอ้โหทางหน้าที่ไว้ข้างนอกนะพี่น้อง
เอ้ ย
ยาชิถูกขังไว้ข้างนอกแล้ว
เอ้ยเปิดให้ชี้หน่อย เปิดให้ชี้หน่อย
ดีใจ เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกแอดมินเปิดประตูให้ป้าแอนก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ป๊อกป๊อกมันน้อยเปิดประตูให้เปียกหน่อย เออเข้ามาได้แล้ว
เปิดแล้ว เปียก เปียกได้เข้าไปแล้
เออเย
ว โอเคขอบคุณค่ะ
่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เปียก
เออ
โอ้เปียก
เปียกเปียกเปิดประตูให้ป้าแอนออกหน่อย
อ่ะเปียกเปียก
เอ๊ะ เราต้องรับสมัคร
ไม่ทั้งวัน
พนักงานประจำไหม
ยาม
ยามใช่ไหมนี่
ยาม ยามน้อย
ยาวหน่อย
เรามียามน้อยแล้วนะคะ ที่หน้าบ้านอายาม
โอ้ยดูนะเอาแล้วของเล่นใหม่ของแอดมินน้อยพี่น้องมิน
ปิด
มิน ถ้าใคร ถ้าใครมาจะเข้าหนูรอเปิดประตูทั้งวันเลยลูก ไม่ต้องทำอะไรเราก็ทำอยู่ตรงนี้แหละ
เออ เออเออ
เออ
ยามยามยาม
น่าจะหายแล้วนะคะ น่าจะเริ่มหายดีแล้ว
ยามตัวน้อยอ่ายามตัวน้อย
ย่าตาก็เริ่มใสแล้ว
ยามตัวน้อยกินข้าวหรือยังยามน้อย
ก็เริ่ม ตาเริ่มใสแล้วเนี่ยเริ่มหายแล้วเนี่ย
กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่มีจะกินข้าวกับอะไร
เมื่อวานยัง ตามหมดกัดหนูช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วมิมิวช่วยน้องหน่อย
อามดกัดหนู ช่วยหน่อยเมียว
อยู่มองเลยลูก โอ้มันอยู่ในรองเท้าบอกเออเออไม่เป็นไร
ข่าวดีอะไร มามาป้าแถวบ้าน
มาเร็วเร็วเร็วมาไปบ้านนะ
ข่าวดีอะไรมิน
เนี่ย
มาฟังมาฟัง
พอดีเพิ่งได้รับข่าวมาสดๆใหม่ ๆ เลย
เหรอ
ใช่
โอ้
รับข่าวดีสดๆใหม่ ๆ เลย
เปรี้ยวเปรี้ยวคือกำลังนี่มันของ
คือคนที่อยู่ที่ทุ่งนาได้ทุกคนเลย
เหรอ
ได้ทุกคน
โอ
นี่
้
มินน้อยก็ได้ด้วยนะ
เหรอ
เออ
โอ้ยังไม่ได้มินน้อยอยู่สองร้อย
เอายาไปมาอยู่นี่
สี่สิบ เหรอ
เอาไปลูกกันนู่นใส่นู่นกันใส่
อ่าอ่าได้แล้ว
เอา
อ่ะมา
จานไปทางไหนโคโคมันไม่เหมือนกันนะตอนนี้
อ่ะแอน
เดี๋ยว
แอนแอนเป็นกลางกลางๆแอนเป็นกลางกลาง
มันเห็น อ่ะเอาเอาอ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาแจ้งข่าวดีให้ FC ทุกท่านทราบ
ๆอ่ะ
นะคะนะ
ค่ะ
ก็พอดีเพิ่งได้รับข่าวดีสดๆร้อนๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้เราเรารำวันคล้ายวันเกิดให้กับพี่วารีโรเซนดาวเออร์ออสเตรียเวียนนาเนาะ
จ้า จ้า
นะคะ พอดีเออพี่สาวก็ไลน์มาบอกว่าวันนี้จะแจกเสื้อให้กับคนที่ร่วมรำเมื่อวาน
ค่ะ โอ
นะคะ ให้กับเราทุกคน
้ โอ
นะคะเออเออจิโกก็ได้ด้วยคนที่ทำงานช่วยลุงช่วยป้าก็ได้ด้วยนะคะ
้ อ๋อ โอ้ จ้าโอ
วันนี้ข่าวดีไหมคะ
้ ข่าวด
ค่ะก็มี
ี ข่าวดีจ้า
คือเพื่อนให้ทุกคนนะเพราะว่ามีเอ่อเป็นน้ำใจ
ค่ะข่าวดี อ๋อ
เป็นน้ำใจเนาะเมื่อวานแจกบ้านสรศรีไป
จ้า
วันนี้ก็ให้ทาง YouTube
โอ้ นะคะ
นะคะ
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
ครั้งที่สิบเอ็ดค่ะ
โอ้โห ครั้งที่สิบเอ็ดแล้วอ๋อเป็นเสื้อ
ครั้งที่สิบเอ็ด ค่ะ
อืม
นี่ข่าวดีค่ะข่าวดีแล้ว FC
ข่าวดี
ค่ะ
มีคนมาแล้ว
อันไหน
อ่ามีคนมาแล้วอ่ะนี่ก็ประมาณนี้นะคะ
อ่ามาแล้ว
ข่าวดีนะ FC
ค่ะขอบคุณคุณวลีมาก
ขอบคุณพี่วารีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ร้านค้าเตะอีกแล้วนะ อีกหนึ่งวันวันนี้ โอ้มินน้อยบอกว่ามีคนมามีคนมา
ประตูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ
เอารอก่อนรอก่อน
ยามนะคะรอ
ใครมาใครมาลูกใครมา
รอด้านหน้านะคะยาม
ใครมาคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เรียกสิเรียกสิ เรียกสิ
ค่ะดีใจมากเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว คนพิเศษของน้องแอดมินน้อย
โอ้ โอ้ดูใครดีใจอ่ะ นี่ไงหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนลูกหวัดดีหวัดดีก่อน
สวัสดีก่อนโอ้รอรอเปิด รอเปิดให้เลยรอเปิดให้อยู่
โอ้ลมเย็นสบายมากเลยนะ
รอเปิดให้อยู่ประตูนะคะนะว่านางเป็นยาม
อ้าวเปิดแล้วนะคะมาแล้ว
นางเป็นยาม นางเป็นยาม อ่าอ่ะยามยามปิดไว้
เออ
ยาม
โอ้โหวันนี้มินน้อยทำหน้าที่ตรงนี้นะ FC เอ้ยไม่ได้ของกินแล้วแหละตอนนี้
อ้าว อ่ะเปิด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 
โอ้โห
โอ้ยามค่ะ
เหมาะเลยนะเนี่ยเหมาะเลย
เหมาะมากเลยกับยาม
เออ
โอ้ยประตูยังไม่ได้เข้าแล้วขอบคุณค่ะ
น้อย ยามน้อย
วันนี้เด็กๆกินผัดมักกะโรนี
โอ้เบาๆลูก
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
กัน
สวัสดีค่ะ